สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น map ฆาตกรเหมือนเดิมนะครับ map ชื่อ map ว่า Survival Killer ครับ พิมพ์เลยครับ ครับก็ถึงเวลาหมด map ของเราครับ เป็น map ดีกว่า น่าสนใจดี ได้ map ไปครับ เรียบร้อยครับ ได้ map ที่ผมโหลด สมชื่อ กับทุกคน โอ้ ซอมบี้ มาสปอยอะไรตรงนี้วะ
ผมมาแล้วครับใช่ไหมครับ เก็บของครับรอรถ ตอนนี้ครับมีคนตายคนหนึ่งครับ คนตายครับไปช่วยครับ
ครับ ต่อไปคุณแต่งจะพากนะครับผมจะพาก
คุณกัดเป็นคนเล่นครับเป็นคนจะฆ่าโอ้โหฆาตกรวิ่งไปครับโอ้โห ตอนนี้กำลังคานอยู่เพื่อน มาช่วยครับช่วยไป โอ้โหครับวิ่งโอ้โหเมื่อกี้ฟันไม่โดนครับ โอ้เพื่อนตายครับตอนนี้กล่องเก็บครับ โอ้ เก็บไม่ได้ โอ้ช่วยโอ้โห รถนี่ครับ
แบบดิจิตอลครับผมแบบดิจิตอล
ใช่ครับ เพื่อนตายครับ ต้องไปช่วยครับ โอ้ โหตอนนี้ผีครับไล่ล่าคนครับโอ้โห โอ้โหหลบหลีกครับ หลบมาตรงนี้ได้ครับ
แบบดิจิตอลครับ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปไหนครับ โดนฆ่าครับเต็มเต็มเพื่อนมาช่วยหน่อยดิ โห
ตายแน่นอนครับ
ใช่ครับ แหวะตายเลยครับ
ค่ะจะตัดไปตอนตาที่สองเลยครับ
เนี่ยครับ เอาของหยิบมาเป็นเหรียญ ตอนนี้มีเงิน 447
ครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ เริ่มตาใหม่เลยครับ
โอเคครับ
ครับมาแล้ว
ขึ้นรถ ใกล้มา โอเคครับภาคเหมือนเดิมครับ โหตอนนี้เลือกแมปสคูลครับ นี่ครับคนปลอมตัวเป็นแย่ครับอยู่ตรงนี้ครับเลเวล15โอ้โหปลอมตัวเป็นแย่ครับ ตอนนี้โหวตครับใครจะได้เป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสครับ
โอ้ได้เป็น
ได้ครับได้เป็นครับ นี่ครับเฟรดดี้กูเกอร์ครับ กดย่อได้ครับไม่ได้ ไม่เป็นไร
โอ้ได้เป็นครับ
ผมไม่เคยได้เป็นเลย
ผมเคยได้แต่เป็นคน
เฟรดดี้กู นี่ครับนาทีถอยหลัง10 9 8 7ครับก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์ดูครับ
ใช่ครับ
กองไฟครับ ใหญ่โตมโหฬาร เข้าแมปกันเลยครับ
ไป
ตอนนี้เรามาเกิดที่โรงเรียน
เราเจอคนครับ
เรามาเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะ ไปแอบอยู่ตู้นี่
โอเคครับไม่มีครับ ตอนนี้ออกไปครับออกไปโห เดี๋ยวทาง นี่เดินไปครับเดินไป
ตรวจสอบให้หมดครับตรวจสอบตรวจสอบ
ตรวจสอบตู้ครับ เฮ้ยนี่ครับเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับคนนี้โอ้โหโอ้โห จะมาช่วยเพื่อนครับแต่ช่วยไม่ได้ฆาตกรหลบ ฆาตกรแบบ โหเก่งมากครับตอนนี้ โอ้โหตายไปคนนึง เฝ้าศพครับเฝ้าศพไม่เฝ้าแล้วไปดีกว่า เฮ้ยใครวะไอ้ย่าเอ้ย ไม่ให้ฉันจับดีๆ
ผมไม่เฝ้าศพ
ตอนนี้เอ้ยคนโคตรเยอะเลยเอ้าอยู่นิ่งๆให้ฟัน ดี ตอนนี้ครับ ฆาตกรครับ ปีนขึ้นไปครับปีนขึ้นไปเหมือนอันนี้จะเป็นท่อระบายอากาศครับ โหตอนนี้สั่นๆ โห ลงจาก เอ้ยเจอคนว่ะเอ้ย โห เจอคนครับ เจอคนครับตอนนี้โอ้โหฟันไปได้ครับ โอ้โห เอาติดบั๊กครับ ไม่ได้ติดดิ เออจะมาช่วยเพื่อนเหรอฮะฮะมีทางช่วยได้หรอก ว้ายสมน้ำหน้า ครับตอนนี้กำลังไปไล่ล่าคนครับโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้จะไปช่วยเพื่อนครับหงายหลังตึ้มเลยครับ โห จะไปช่วยเพื่อนแต่ไปช่วยไม่ทันครับในตู้ตรวจสอบเหลือ2 นาทีครับประตูจะเปิด แต่เราจะไปเฝ้าตรงประตูครับตอนที่นาทีมันใกล้จะหมดครับ ครับ เช็คตู้ครับ
ครับเช็ค
เช็คครับมี2ตู้ครับเช็คให้หมดครับ ฆาตกรนี้อยากฟัน นี่ครับปีนมาในท่อระบายอากาศตอนนี้พบกับห้องอะไรแห่งหนึ่งครับ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละครับอันนี้ห้องบาสครับ เด็กนักเรียนชอบมาเล่นครับ นี่ครับ อันนี้เหมือนเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องเรียนครับนี่ครับโต๊ะครูครับแล้วทำท่อตรงนี้ไว้ทำไมก็ไม่รู้ คุณครูเนี่ย บอกช่างที่ไหนเนี่ยนี่ครับประตูทางออกครับ
ขอขี้โกงนะครับตอนที่ ทุกคนจะออกครับ
เหลือ 1 นาทีครับ1 นาที
ขอลาใช้ดีทางนี้
นี่ครับ
โอ้ยังไม่มีคนตายเลยครับ
ไปครับ ใช่ครับ
ฆ่าไงนะ
โอ้โหดาบทำงานเหมือนว่าตรงนี้จะมีคนครับเอาไม่มี นึกว่าจะมีครับ
ผมว่าผมโซ่รู้ทางออกดีกว่า ขี้โกงครับ
ทำไมมีดมันทำงานเองเนี่ย
ขี้โกงหน่อย
ทำไมมีดตอนนั้นยังไม่เห็นคนเลยมีดมันทำงานเฉย สงสัยคนมันแอบอยู่ในตู้ครับ
อยู่ไหนวะดูทางออก
มีดอยู่แถวๆตรงนี้แหละ ข้างหน้าหรือเปล่าข้างหน้า
แต่คะแนนเลย เออดีละ
เออใช่ เฮ้ย เอาโอเคครับใช้วิธีการถอยหลังครับ โหขากระเพกครับไปโดนฟันที่ไหนมาฟันขา ตายครับ
ไหนวะ
เนี่ยครับเดินช้ามาก สม
มาเด็ก
ใครกล้าเหรอ ตอนนี้ไม่มีใครมาแล้ว ไปครับ ไปได้ครับรอดไปที เป็นไง นอนหงายหลังเลย ช่วงนี้อากาศร้อนหรือไงไม่ใส่เสื้อมา ตอนนี้ครับมีคนตายศพคนหนึ่งครับ ตอนนี้มีคนออกได้แค่หนึ่งคนครับ
ไม่อยู่แล้วเฮ้ยยอม
ตอนนี้มีคนออกได้โอ้ย โหคุณก็ฆ่าได้ไปหลายศพเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยได้อันนี้มา
โอ้โห โห
ได้ 15ครับเงินโอ้โหเก่ง
ได้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยไม่คิดเลยนะแต่
ไม่คุณก็ได้เป็นสีตาแล้ว
ใช่ครับตานี้ตาเดียวที่ได้อัดคลิปครับ
รวม อีก3ตาตอนนั้น
ผมจะเขียนครับ
แล้วก็เป็น4ผมไม่เคยเป็นเลยนะ
เดี๋ยวเตรียมฮ่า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  ไปรอครับ
ฮ่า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 ไอ้โง่
ไปรอครับมาเลยพี่
ตอนนี้เลเวลยังไม่เพิ่มครับเลเวล11เหมือนเดิมครับบางคนเลเวล16ด้วยโอ้โหทำหน้าอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ร้านเกมครับเหมือนว่าจะเป็นร้านเกม
อ๋อ ล้อเลียนเหรอ
เหมือนว่าอันนี้จะเป็นร้านเกมครับ โหฮ่าฮ่าฮ่าด่ากลับครับ
ครับ
อันนี้สุ่มครับใครจะได้เป็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จะเป็นอีกตาครับโอ้โห
ว้า เฮ้ย
ดวงดีมากเลยครับ
ใช่ครับ ตอนนี้รวมกันเป็นได้เป็น5ตาแล้วครับ ผมเป็นคนภาคเหมือนเดิมโอเคไหม ตอนนี้นับถอยหลังครับโอเคไหมผมเป็นคนภาคเองโอเคไหม
โอเคคลิป ตอนนี้
อันนี้ก็อยู่ครับมีคนมานั่งชมวิวทิวทัศน์
เฮ้ย เดี๋ยว
มันเป็นอะไรเนี่ย เข้าแมปครับ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นร้านเกม อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะ อันนี้เกมต่างๆครับ
ครับ
ตอนนี้
ครั้งนี้
มีมีดด้วยครับ
เดี๋ยวจะยกให้อุตสาหไปคนเล่นเดี๋ยว
เจอคนครับ ฆ่าตาย
เดี๋ยวฆ่า เฮ้ยนี่มันเพื่อนเรานี่วะ
แหวะ
ต้องบอกว่าซ้อนเลย
Sorry โอ้โห Sorry
ซ้อนเลย
ก้ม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 แล้วก็บอกว่า sorry sorry
นะเฟรดดี้วอลเกอร์ ครับก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกัน part